อาจารย์อ้วนตอนนี้ก็กำลังคำเก่งแน่นี่ติวเข็มก็ทุนการศึกษาว่าพี่น้องเขามาว่างหลายโพ ตัวไหนยังว่าจะได้ลงตัวก็ว่ากันมา เอา ยกสองครับ ฟ้าใหม่เพชร นายกเป็นจังหวัดก็ศรีสะเกษกับอุบลแล้วครับคู่นี้
เอานี่แทงขวาครับเอา อย่าบอกอย่าเหี่ยวนะรุ่นพี่เอาแยกแยกหยุดสต็อป ต้องบอกว่าจัดหนักเลยครับ แดงนี่รุ่นพี่ครับฟ้าใหม่เสด็จขุขันเอาซ้ายปิดบัง เพชรสรัตติยายิม น้ำเงินครับ มีอบตออสการ์ เพชรนินจา เอ้ซ้ายไปครับ โอ้เข่าซ้ายมาอีกเอาเอาซ้ายซ้าย อ้าวไม่พยายามกัดฟันครับเพชรโอ้โดนซ้ายอีกแล้ว ซ้าย
โอ้โหโอ้โห
อ้าวต้องนับครับอาจารย์บุญช่วย
โอ้ ทำให้คุณหมอสะดุ้งเลย <laughs> เออ คุณหมอ
เอา นับไปถึงแปดยังให้โอกาส
เอา
ฝืนไม่ฝืน
เอา
เสียบขวาขึ้นมา นี่เอาขวางเพชรขวาง เข่าซ้ายไปฟ้าใหม่ ขวามา ปิดอ้าว อ่าผู้ช่วยออสบอกว่า ต้องเอาคืนต้องเอาคืน นี่แข้งซ้ายมา อย่ารับเยอะเหมือนหินเหล็กไฟคู่แรกนะช่องเจ็ด ซ้ายมาซ้ายขวาคืนเอาเอาซ้ายกับขวาขวา สองเอา เอา เรียบร้อย
โอ้
นักเรียนเข้าแถวนักเรียนเข้าแถว
ย เฮ็ดจังได้วะนี่โอ้
โอ้ย
อะไรก็เกิดขึ้นได้พี่น้องขา
ตกหมายหมดพระจันทร์
<laughs> โอ้ย ท่านจะไหวไหมจวนเจียนจวนเจียนกัน โอ้
โอ้หมอไก่นี่ยาดมเจ็ดป่าช้าให้ดมนะไม่ต้องห่วงนะ
เริ่มแล้วคุณหมอคะเริ่มแล้วพวกยาดมพวกเข็มนี่จะเริ่มแจกตอนเด็กๆนี่แหละ
ป๋ากุหลาบขาวมองทันไหมเขาโดนอะไร
พวกกระพริบตาเด้อ
ศอกขวาครับไม่ต้องบอกว่าฟันโชกเข้าไปนี่
โอ้
อาจารย์บุญช่วยนี่นับได้แค่สองแค่นั้น
เพชรสรติยายิมยินดีด้วยให้กำลังใจฟ้าใหม่นะครับ
พวกนี้ยังขืนครับมุมน้ำเงินบ้าน
นะ
ผู้มีไฟฟ้า ยกสาม หมื่นหกห้ายก แดงนี่พี่ชายของสองพยัคฆ์ เพชรธงชัยครับ น้องชายนี่ได้แชมป์ไปแล้ว แย่ อาจารย์บุญช่วยทวีธนวิไกรครับ เพชรนินจาไปหาแนวว่าอื่นนะเพชรนินจาเด้อ เป่าแต่กันนะเด้อ ไปหาไซยาไนด์ไหมโคโซกินนะ สมแก้ว เอาไปส่งอยู่ใต้ดินน้ำพุงห้ามันคน คนก็ไม่เห็น เอา นี่ครึ่งทางครับ นี่ไล่แขนครับเพชรธงชัยแทงขวา ในช่วง ภาษามวยเนี่ยคือได้ใหญ่ครับ ก็บอกว่าเล่นมวยตัวใหญ่เมียไม่ด่า แต่บางครั้งบางทีก็ใช้ได้เป็นบางบ้านครับ ถ้าเสียมานี่เหตุผลฟังไม่ขึ้นครับ หมื่นหกหมื่นหกแทงขวาไปเพชรธงชัย ยอดจริงครับ ดูว่าการกลับมาภาคนี้ครับ แทงซ้ายซ้ายคืนมา ซ้ายไปเพชรธงชัยเอาถีบซ้าย ยอดจริงตัดลำตัว ไล่แขน แทงขวาครับ ยอดจริงทางขวาเสียบซ้าย ซ้ายมาเอาซ้ายคืน การผ่านมวยอยู่ที่ยอดจริงนะ นานๆทีได้ชกครับ ซ้ายไปเอาปักหนึ่งสองครับเพชรธงชัยเสียบขวา ซ้ายไปศอกมา เนี่ยพยายามตั้งกำแพงครับ แจ้งสองหมื่นเอ็มเอ็มเก็บมา
ทราบ
รุ่งตะวันวางแล้วห้าพันเดชสตาร์เก็บมา
รวมตัวกันแล้ว
หนึ่งหมื่นแล้วใช่ไหมนะ
คู่เอกรวมตัวกันแล้ว ชมต่อเลยครับยกสี่
ยกสี่ยกสำคัญครับแม่ หนักเลยครับเพชรธงชัย นี่มาฮุกขวามายอดจริง นี่ไล่แขนครับก็ถือว่า มวยไทยยุคนี้ครับการไล่แขนขึ้นบนลงล่าง หมัดขวาไปเอาขวาคืนมา ขวา เด้งขวาเอาหัวลอดเชือกแรก น้ำเงินมียาฉีด สองพัน จากเซียนวาย เซียนวายผูใหญ่ ใช่ไหม <laughs> วายบึงบูร ซ้ายไปขวาคืนซ้ายไปอีก แข้งหน้ามาเอาโดนมาเอาเสียบซ้าย ความใหญ่ครับ รุ่นน้องครับฝั่งแดง นี่เด็กขวาเอาขวาคืนมายัดซ้ายเอาศอก เสียบขวามาตั้งกระเพงเด้งขวาคืนเอา อ่าเสียหลักเสียหลักเอาทีมซ้ายทีมนำเย็บเอาเสียบ อยู่ไม่อยู่ คารวะห้องเฮา เรียบร้อย โอ้ล็อตนี้วอวันชัยครับวินสองเลย